ก็ไม่ได้อ้วนนะ แต่ไม่ใช่ว่าจะไม่มีไขมัน ออกกำลังกายตลอดแต่ก็ยัง
เวลานั่งอะไรมันเหมือนแบบ
แน่นอึดอัดใช่ไหม
มันแน่นอึดอัด
เรามาตรวจหาสาเหตุกันก่อนดีกว่า ทั้งตรวจมวลไขมัน ชั่งน้ำหนัก ส่วนสูง วัดความดัน
ดูรีวิวมาเยอะครับคุณหมอก็ให้คำแนะนำดีด้วย
การแต่ละครั้ง
ก็เลยอยากดูดไขมันหน้าท้องเพิ่ม เป็นทางลัดครั้งเดียวจบไปเลย
ตรงบริเวณเอวเนาะจะเห็นว่าค่อนข้างใหญ่เลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ท้องล่างเนาะท้องล่างก็จะมีความป่อง ตอนนี้แฟบไปแล้ว ถ้าเกิดดูก็คือแนวบริเวณตรงนี้หายไปแล้วนะคะ
ค่ะ ซึ่งนอกจากการดูดไขมันแล้ว ยังต้องบอกว่ามีการช่วยกระชับด้วยด้วยเครื่องมือพิเศษของเราด้วยใช่ไหมคะคุณหมอคะ
ใช่ค่ะ เราก็ใช้ตัว body tite เนาะในการตึงกระชับผิวเนาะ
ใครที่บอกว่าอยากเข้ามาดูดไขมันกับคุณหมอนะคะแต่กลัวในเรื่องของความหย่อนคล้อยจะช่วยประเมินให้ได้นะคะทุกคน
คุณผู้ชายก็สามารถทำได้เหมือนกันนะคะ
ค่ะ
สามารถเข้ามาปรึกษาที่โรงพยาบาลเคมีของเราได้เลยนะคะ
พุงยุบน้ำหนักลดสุขภาพดีแบบปลอดภัย มาหาคุณหมอได้ที่ KMB Hospital นะครับ